นั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ คันจิตใจสงบแล้วก็ ธรรมะก็เกิด คันใจบ่สงบธรรมก็บ่เกิด ความสงบนี่เป็นบ่อเกิดของธรรมะ ความบ่สงบเป็นบ่อเกิดของโลก เพราะฉะนั้นฝึก จิตใจให้สงบ ใจนี่เป็นของฝึกได้ หัดได้ การที่สิฝึกจิตใจให้สงบมันก็ได้ต่อสู้ หลายสิ่งหลายประการ สัญญาอารมณ์ภายใน เรื่องราวต่างๆ ความดีดความดิ้น ภายในจิตใจ เราก็อาศัยการได้ฟังธรรมะ เป็นเครื่องขัดเกลาไปนำ อาศัยการปฏิบัติ เข้าถึงความสงบ ธรรมะ จึงสิปรากฏขึ้นมาได้ คันบ่ซั้นก็ได้ บ่ได้ บ่เข้าใจ บ่รู้ เมื่อบ่รู้ บ่เห็น บ่เข้าใจ ธรรมะ ก็บ่มีประโยชน์อิหยัง เอาอยู่วัดอยู่ว่า ต้องฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้เป็นธรรมะ ให้เข้าถึงธรรมะให้ได้ ถ้าบ่จั่งซั้นก็เสียประโยชน์เรา นั่นล่ะหม้องมันบ่มีประโยชน์ จิตใจเราเนี่ยมันต้อง เป็นธรรม ถ้าใจบ่เป็นธรรมใจบ่เป็นกลาง มันเป็นเรื่องธรรมชาติของเรา จิตดวงนี้นะ มีกิเลส นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน ความชั่ว ฝังอยู่ในจิตเฮาอยู่ในสันดานเฮา อกุศลนั่นล่ะคำว่าความชั่วน่ะเป็นอกุศล มันฝังอยู่ในดวงจิตดวงนี้ มันนอนเนื่องอยู่ในนี้ ถึงสิอยู่วัดแล้วก็ตาม มันก็บ่ได้บกหายไปไส มันก็ฝังอยู่ในนี้เอง คันจิตใจเฮาบ่สงบซะแล้วก็ เฮาสิบ่รู้บ่เห็นบ่เข้าใจ เฮาบ่รู้บ่เห็นบ่เข้าใจเฮาก็สิเห็นว่าแต่เฮานี่เป็นคนดี เป็นคนอยู่วัดคนเข้าวัด อันนี้แหละคือความรู้สึกของเฮา ดีมันดีจั่งใด มันเป็นสิ่งสำคัญอีหลีนะ มุ่งหวังที่สุดแหละการอยู่วัดอยู่วาให้ได้ประโยชน์ ทางด้านพุทธศาสนาให้สูงสุด เป็นสำคัญ มุ่งเน้น การชำระสาสางจิตใจของเจ้าของเป็นสำคัญ อันนี้คือ การอยู่วัด การที่เฮาปฏิบัติอยู่วัด เป็นจั่งซั้น เมื่อเฮาปฏิบัติแล้วบัดนี้ การที่สิทำจิตให้เข้าถึงความสงบนี่ยาก ยากเพราะว่าหยัง มันขังอยู่ในจิตเฮานี่แหละมันดีดมันดิ้นออกมา ความวุ่นวาย ความกระสับกระส่ายความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาพยาบาท สิ่งต่างๆหมู่นี้แหละ มันขังอยู่ในนี่เด้ อยู่ในจิตเฮานี่ มันก็แสดงตนออกมา เกิดความอหังการมามั่งการ ความถือตนถือตัว ถือว่าของของตน นี่แหละ จิตใจมันเปลี่ยนไปนำอีก มาอยู่วัดมันก็เปลี่ยนเป็นอย่างใหม่ ตอนอยู่บ้านมันก็เป็นอย่างหนึ่ง ตอนมาอยู่วัดมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันก็อยู่ในหั้นล่ะ มันบ่ไปไสหรอกมันเปลี่ยนหน้ามา ตัวเฮาซื่อๆ มันเป็นภัย เป็นมหาภัย พันหนา เป็นเรื่องเล่าเป็นพันๆเรื่อง ที่สิขึ้นมาหลอกเฮา ให้เฮาหลงเชื่อว่าสิ่งที่เฮ็ดนี่ถูกต้องแล้วเป็นธรรมแล้ว สิ่งที่เว้าออกไปถูกต้องแล้วเป็นธรรมแล้ว นี่ล่ะ ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังธรรมะ นำครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นดี ผู้เพิ่นปฏิบัติมาก่อนผู้เพิ่นเข้าถึงธรรมได้ เป็นผู้ชี้แนะแนวทาง ธรรมสันน่ะบ่ได้ผล อยู่วัดก็อยู่ไป ซื่อๆนี่ล่ะ คุณงามความดีในทางพุทธศาสนาบ่เกิด คือจิตใจน่ะมันบ่เกิด ว่าการฝึกใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะ ความสงบเป็นสิ่งสำคัญ คุณธรรมมันเกิดจากความสงบ คันจิตได้สงบแล้วเฮ็ดสิ่งใดลงไป มันก็สะท้อนเข้ามาในจิตเฮานี่ ให้รู้จักว่าสิ่งที่เฮ็ดลงไปถูกผิด ดีชั่ว มันก็สิสะท้อนให้เฮารู้เฮาเห็นเฮาเข้าใจ เนี่ยคันจิตสงบเนี่ยธรรมะสิเกิดจังซี่เด้ หิริโอตตัปปะบังเกิดขึ้น ความละอายแก่ใจบังเกิดขึ้น ความเกรงกลัวต่อบาปบังเกิดขึ้น นี่เห็นบ่ นี่คือธรรมเลยนี่ นี่คือคุณธรรมเลยนี่ บ่แม่นแนวอื่น นี่แหละสิ่งเหล่านี้แหละเอิ้นว่าคุณธรรม ปฏิบัติธรรมก็ให้เกิดคุณธรรม เป็นสิ่งสำคัญ เฮาอยู่วัดอยู่ว่าน่ะไปเฮ็ดเบิ่งให้ดี คันบ่ซั่นก็บ่ต่างจากหมาน้อยซุมมันฮ้องกลางคืนอยู่เนี่ย ซุมเขาเอามาปล่อย บ่ต่างกันดอกมันก็อยู่วัดคือกัน มันก็บ่มีคุณธรรมอิหยังเกิดขึ้นมา มีแต่มันขึ้นมาศาลามากวนให้สกปรกอยู่ในนี่แหละ นี่แหละคันเฮาบ่ปฏิบัติเป็นจั่งซั้นล่ะ บ่รู้จักอิหยัง ดีบ่รู้จักอิหยังชั่วดอก บ่เข้าใจบ่มีการข่มจิตข่มใจ เมื่อเรามาตั้งใจภาวนา สิ่งต่างๆมันสิพรั่งพรูออกมา ภาวนาสิเจอหยังเห็นหยัง เห็นอารมณ์นี่แหละ สิ่งที่มันข้องคาค้างค้างอยู่ในจิตใจ มันปรากฏขึ้นมาให้เห็น อารมณ์ในอดีต อารมณ์ปรุงแต่งไปในอดีต อารมณ์ปรุงแต่งไปในอนาคต สิ่งเหล่านี้ล่ะปรากฏขึ้นมา ความวิตกกังวลต่างๆปรากฏขึ้นมามันเห็นมันเกิดอยู่จั่งซี้ อันนี้ ในจิตใจเรามันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันดีดออกมาดิ้นออกมาเพราะนั่งหลับตาลงเท่านั้นล่ะจักมาแต่ไส แต่จีบ่ภาวนาก็บ่เห็นบ่มี เห็นบ่ นี่พอเราเริ่มมีสติขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราสิเห็น อารมณ์ มาเป็นสักขาวร เป็นมรรคาวรเป็นเครื่องกั้นจิตใจของเรา บ่ให้เข้าถึงความสงบน่ะ หลับตาลงว่าพุทโธบัดเดียวเท่านั้นล่ะ นอกนั้นว่าแนวอื่นไปเบิดละ มันไปทางอื่นละอารมณ์ดึงเอาเรื่องเล่าในอดีต ดึงเอาเรื่องเล่าในอนาคต เอามากวนจิตใจของเรา ให้เพลิดให้เพลินไป เลยบ่ได้สงบอะ เลยบ่เข้าถึงความสงบ เมื่อจิตใจบ่เข้าถึงความสงบซะแล้วก็ บ่เห็นโทษ เห็นภัยซ้ำเด้บัด ผู้ภาวนาคันผู้ใจได้เข้าถึงความสงบแล้ว สิ่งใดเกิดขึ้นมาในจิตใจนั่นคือปัญหา ความขุ่นเคืองอยู่ภายในก็คือปัญหา มันจะค่อยๆเห็น ความยินดีในภายในก็คือปัญหา ความยินร้ายในภายในก็คือปัญหา ปัญหาของจิตมันเกิดขึ้นมา มันข้องอยู่ในจิต เราสิค่อยๆเห็นไป อันนี้ ผู้เข้าถึงความสงบได้บ้างก็สิเห็น สิ่งเหล่านี้ ปรากฏขึ้นมา เห็นเรื่องเห็นเล่าเหล่านี้ปรากฏขึ้นมา ค่อยสงบระงับลง นั่นน่ะคือผู้ภาวนาอยู่ก็เห็นจั่งซั้นละ เห็นจิตใจเจ้าของ คันอยู่ตามปกติมันก็บ่เห็นใจ บ่เห็นความเศร้าหมองของใจ บ่เห็นความผ่องใสของใจ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวของจิตใจ เป็นจั่งซั้นคนเฮา เมื่อบ่เห็นเรื่องสิ่งเหล่านี้แล้วก็ มันก็บ่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโทษ เป็นภัย ก็ปล่อยไปตามยถากรรมจั่งซั้นล่ะ เมื่อปล่อยไปตามยถากรรมมันก็บ่ต่างกันกับหมาซุมอยู่วัดดอก บ่ต่างกัน อยู่ไป นี่แหละ เฮาบ่รู้จัก เรื่องจักราวของเฮาเป็นจั่งซั้น เพราะฉะนั้นฝึก จิตใจให้เข้าถึงความสงบให้ได้ เป็นสำคัญ เมื่อใจมันสงบแล้วมันก็รู้จักหมดนั่นล่ะ สิ่งใดควรเว้า สิ่งใดบ่ควรเว้า สิ่งใดควรเฮ็ด สิ่งใดบ่ควรเฮ็ด มันสิค่อยๆรู้จัก เพราะเป็นหยังมันจั่งรู้จัก เพราะเฮ็ดไปแล้วมันเกิด ความเศร้าหมองขุ่นมัวภายในจิตใจ มันก็สิเห็นนะ นี่มันสิเห็นจั่งซี้ นี่คือ สติปัญญามันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันมีสติแล้วก็มีปัญญาคอยรู้ไปนำ คอยเห็นไปนำ คอยเข้าใจไปนำ คอยเห็นโทษ เห็นภัย ของอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นมา เนี่ยผู้ภาวนา เห็นสิ่งเหล่านี้ นี่ปัญญาเด้เนี่ย ปัญญาธรรมดาเนี่ยล่ะ ปัญญามันเกิดขึ้นมา แก้ไขจิตใจของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ค่อยเป็นอรรถเป็นธรรมขึ้นมา อยู่วัดโดนก็เป็นผู้มีคุณธรรมขึ้นมา เห็นบ่ อยู่หน่อยอยู่โดนคุณธรรมก็ปรากฏขึ้นมา แก่กล้าขึ้นมา ความหิริ หิริคือความละอาย ต่อความชั่ว โอตตัปปะ เกรงกลัวต่อความบาป ก็สิปรากฏขึ้นในจิตดวงนี้เอง อันนี้คือคุณธรรมนะ มันสิโผล่ขึ้นมาเองจั่งซี้เด้ บ่มีผู้ใดเอายกมาใส่ให้ นี่ล่ะคันเราบ่ บ่ฝึกจั่งซี้บ่มีดอกคุณธรรม หมู่เขาว่าดีก็ดีนำเขา หมู่เขาว่าชั่วก็ชั่วนำเขา คืออึ่งคือกบนี่ล่ะ ฮ้องอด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 อยู่นั่น อึ่งอยู่บางฝนตกบางหันเห็นบ่ หัวศาลา ฮ้องสนั่นปั่นพื้นอยู่ ไปดึกก้อนดินใส่ก็เงียบไปเทื่อละคราว ท่านโดนก็ฮ้องขึ้นใหม่ล่ะ ไปดึกก้อนดินใส่ไปได้ก็ฮ้องไอ้ก็เงียบไป ท่านโดนก็ฮ้องขึ้นอีกอยู่ ในที่สุดแล้วก็ เสียงฮ้องของมัน เรียกร้องให้ คนหรือสัตว์อื่น มาจับเอามันไปกินเป็นอาหารนั่นล่ะ ตายย้อนปากเจ้าของ อึ่ง หัวศาลา เมตตาสงสารไปดึกก้อนดินใส่ ก็เงียบไปทีละคราว ถ้านนเอาละงาดงาดงาดขึ้นมาเลยว่า นี่นะบางทีเฮาพันหนีซะมันงาดงาดน้ำก้น ในที่สุดเขาก็เอาไปกิน ชาวบ้านเจ้าเมืองเขาเอาพ้น ลอยให้พระเผลอเขาก็เอาไปกิน นั่นล่ะเป็นเรื่องของมันดอกกรรมของมัน มันอดบ่ได้ฝนตกลงมามันก็เลยได้ฮ้อง เขาก็เอาไปกินอย่างนั้นล่ะตายไปไทเฮาคือกันล่ะ หมู่มากลากไป ที่จริง การอยู่วัดอยู่ว่าน่ะปฏิบัติเจ้าของต่างหาก ทำจิตใจเจ้าของให้สงบระงับผ่องใสภายในต่างหาก ไปสนใจเรื่องผู้อื่น บ่ชำระจิตใจเจ้าของนี่บ่ได้เลยเด้ บ่ได้ เรื่องคนอื่นก็เบิ่งนิดๆหน่อยๆเรื่องของเจ้าของน่ะเบิ่งให้หลาย จิตใจเจ้าของมันเศร้าหมองขุ่นมัวมันดีดมันดิ้นอยู่ภายใน เบิ่งให้หลายๆเข้า พิจารณาหลายๆเข้าสิได้แก้ไขปรับปรุง การอยู่ในสังคมโลกนี้ การอยู่ในสังคมวัดในสังคมโลก ก็มี อยู่จั่งซี้ล่ะเป็นอยู่จั่งซี้ล่ะ ต้องเข้าใจ เทศให้ฟังเว้าให้ฟังสอนอยู่จั่งซี้ มุ่งหวังประโยชน์ อย่างสูงนั่นล่ะให้เกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อมันบ่ได้ประโยชน์อย่างสูงก็ให้ได้ประโยชน์อย่างต่ำ เมื่อถึงอย่างต่ำแล้วก็ยังบ่ได้อยู่ก็ตายโลด รอถ้าพระพุทธเจ้ามาเทศเอา ก็เท่านั้นแหล้วเนาะ คือเอิ้นว่า หมดหวังแล้วล่ะ บ่มีผู้ใดเว้าหยังได้ ก็รอถ้าพระพุทธเจ้าพู้นแหล้ว มาเทศโปรดเอาจังสิได้ เอิ้นว่าถือฆ่าแล้ว ครูบาอาจารย์บ่ปากบ่เว้าบ่ว่า บ่สอนอีหยังเฮ็ดผิดปานใดก็บ่ว่าอีหยัง เฮาล่ะมีความภูมิใจ ว่าครูบาอาจารย์บ่ปากบ่ว่าบ่ด่าบ่ฮ้าย ได้ใจ <laughs> นั่นล่ะเพิ่นปล่อยให้เฮาตายแล้ว บ่ปากนำบ่เว้านำบ่อีหยังทั้งสิ้นทั้งปวง เว้าแล้วบ่ได้ผลบ่ได้ประโยชน์ตายโลดนะนะความหมายมัน มันเป็นจังซั่นล่ะ สอนใส่คุณธรรมคุณงามความดีบ่สนใจ พาเฮ็ดพาทำคุณงามความดีบ่สนใจซะแล้วก็ ปล่อยให้ตาย ตายอีหลีได้ล่ะ ตายจากคุณงามความดีบ่เหลือหลอในจิตใจมันก็เฮ็ดได้ไปทั่วทีปทั่วแดน พระก็คือกันโยมก็คือกัน อยู่นำกัน มันคุณงามความดีบ่ได้แล้วก็ตาย ตายจากวัดวาศาสนาธรรมะตายออกจากใจมันก็เหลือตั้งแต่อย่างอื่นมันเหลือแต่โลก อยู่นำกันชาวโลกอยู่นำกันนะ มีการกระทบกระทั่งวุ่นวี่วุ่นวาย มีการปากการว่าการส่อเสียด มีส่วนสุแนวเกิดขึ้นมาในนี่ นี่แหละ เป็นอย่างนั้นล่ะ พึงหวังทุคติวินิบาต ยังบ่ต้องสงสัย อันนี้คือซุ่มสอนบ่เอาดอกสร้างเขา เขาบ่อยากดีก็ปล่อยเขาไป เฮาผู้อยากดีก็สิไปหัวซ่าเขาเฮ็ดหยัง ก็ปล่อยวางลงคือกัน เป็นจั่งซั้นล่ะเนาะ ในการปฏิบัติธรรมะ ที่สุดแล้วก็คือ สลัดสิ่งภายนอกออกให้หมดแล้วก็มาเข้ามาอยู่ภายใน แม้กระทั่งในภายในอีก อารมณ์ภายในก็ต้องสลัดสละออกอีก ให้มันเหลืออยู่แต่จิตผู้เดียว อยู่ไสก็มีความสุขจิตดวงเดียวนั้นมันก็สุขแล้ว เข้าถึงความสุขแล้ว ก็แค่นั้นเอง นี่แหละการภาวนามันเป็นจั่งซั้น เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องรู้จัก เรื่องราวของเรา จุดมุ่งหมายของเรา เฮ็ดจั่งใดธรรมะจั่งสิเกิด ธรรมะของพระพุทธเจ้า จั่งสิมาปรากฏขึ้นในดวงจิตนี่ จั่งสิมาประทับอยู่ในจิตนี่ ว่ามันเอิ้นเอาซื่อธรรมะเพิ่นก็มาเลย บ่คือผีสางคางแดงธรรมะนะ ผีนี่เอิ้นมามันมาโลด ส่วนธรรมะของพระพุทธเจ้าเอิ้นอยู่ปานใดก็บ่มา เนี่ยเราต้องประพฤติปฏิบัติ ฝึกจิตใจของเราให้เข้าไปถึงความสงบแล้วสิเห็นธรรมะมีธรรมะปรากฏขึ้นอยู่ในนี่เป็นสำคัญ อันนี้แหละมองมันนะ บ่ได้แม่นมองอื่น ไปหาอยู่หม่องอื่นบ่พ้อ ธรรมะ ฝึกกายฝึกจิตของเราเนี่ย บ่ซั้นมันก็ วันเวลามันหมดไปล่วงไป จิตใจเรา ยังคือเก่า บ่พัฒนาขึ้นมา มันหมดมันบ่หมดแต่เวลาชีวิต สังขารอันนี้ก็เสื่อมสิ้นไปนำ ความตายก็ย่างก้าวเข้ามานำซุมื้อซุมื้อ บ่แน่บ่นอนดอก คนเฮาอีกอยู่อีกบ่ได้หลายมื้อก็ตายหนีจากกันละ เฮาสิอยู่ได้จักหมื่น จักหมื่นมื้อ ให้สิอยู่อีกไปอีกนะ ส่งคือหลายเนาะเว้าเรื่องหมื่นเนี่ยเนาะ ส่งคือหลาย หมื่นมื้อว่าซั่น นี่แหละ คันหมื่นมื้อบ่พัฒนานี่ก็โอ้ย เสีย เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาแล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นสอน ฝึกหัดปฏิบัติเอา อันเฮาบ่ได้ ตามนั้นก็ อย่างกี่ไรก็ได้ เสวยคุณวิเศษที่พระพุทธเจ้าสอนไว้หิริโอตตัปปะนี่แหละเกิดขึ้นมาในจิตใจนี่เป็นคุณธรรมเกิดขึ้นมานี่ก็ยังใครอยู่ สูงกว่านั้นขึ้นไปอีกบ่ได้ก็ได้ อันนี้มันหมดไปหมดไปซะแล้วก็ เพิ่งไผก็บ่ได้เพิ่งเจ้าของก็บ่ได้เพิ่งครูบาอาจารย์ก็บ่ได้ดอก ฮอดยามตายมา เจ้าของก็เพิ่งบ่ได้ก็หมดเท่านั้นแหละ เพิ่งเจ้าของบ่ได้แล้วก็หมดแหละ จริงๆธรรมะมันสอนเข้ามานี่แหละ จิตใจสงบนี่แหละคือเขาหาที่เพิ่งเพิ่งเจ้าของให้มันได้ เพิ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คืออันนี้เอง มันเพิ่งหม่องอื่นดอก ฝึกเอาหัดเอาเฮ็ดเอา ให้มันเกิดมันมีขึ้น คุณธรรมพื้นๆนี่มันเกิดขึ้นมา ให้เข้าใจจุดมุ่งหมายว่าเฮามาอยู่วัดนี่เพื่อประโยชน์ ฝึกฝนอบรมกายใจเฮาให้ดี อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ คันเราเข้าใจเข้าใจจุดมุ่งหมายเราแล้วเราก็ ลดลงได้ตัวความถืออหังการมมังการ ความถือเนื้อถือตัวความสำคัญตน ก็สิ คอยระงับกลับหายไปอัตอัตตาตัวตนก็สิคอยหมดไปหมดไป นะ มันสิเหลือเห็นสาระธรรมขึ้นมาในจิตในใจ สิ่งต่างๆมันนอนเนื่องอยู่ ในขันธสันดาน ของเฮานี่ล่ะ กิเลสอนุสัย คือเป็นสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ ถ้ามายามใดจิตสงบมันก็บ่ปรากฏล่ะ จิตเฮามันสงบอยู่เป็นสมาธิอยู่มันก็บ่ปรากฏ ให้เห็นง่ายๆล่ะ มันบ่โผล่ขึ้นมา คันมันบ่ได้กระทบกระทั่ง คันมันได้กระทบกระทั่งจิตสงบมันก็บ่อยู่เด้มันฟูขึ้นมาคือกัน นี่แหละมันก็จะได้ใช้สติปัญญา ห้ำหั่นกันลงไป สิ่งที่มันนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน ตอนอยู่ธรรมดามันก็บ่ปรากฏขึ้น ความโลภก็คือกัน ที่จริงมันก็นอนอยู่ในจิตเฮานี่แหละ มันบ่ปรากฏขึ้นบ่ทันได้มีเหตุ ความโกรธความเครียดความสูนก็คือกัน มันก็นอนอยู่ในนี่แหละ คันบ่ทันกระทบกระทั่งมันก็บ่ทันได้ปรากฏขึ้นให้เราเห็น นะเห็นบ่ ความหลงนี่แฮ่งแล้วเลย บ่รู้จักดอกว่าเจ้าของหลง นี่ล่ะสิ่งที่มันนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานเฮา ราคะโทสะโมหะ มูลของมัน มูลของอกุศลทั้งปวง มันนอนอยู่ในนี่ มันบ่ทันได้กระทบกระทั่งก็คือจั่งมันบ่มี คือจั่งขี้ฝุ่นนอนอยู่ก้น อยู่ก้นขันก้นคุเฮาน่ะ ตั้งไว้โดนๆน้ำมันนิ่งอยู่โดนๆซะแล้วมันก็ทั้งเทิงมันก็ใส ขี้ฝุ่นนอนอยู่ก้นพุ่นเนาะ เฮาตักนิดๆหน่อยๆมันก็บ่ปรากฏขึ้นเฮาก็นึกว่าบ่มีฝุ่น บัดเฮาไปกวนแฮงๆบัดนี้น้ำขี้ฝุ่นฟูขึ้นมาลอยขึ้นมานั่นล่ะ เป็นจั่งซั้นล่ะจิตใจเฮาก็คือกัน มันนอนเนื่องอยู่ทางใน ขันธสันดานเฮานี่ ราคะโทสะโมหะ ฝึกเอาหัดเอา ให้แต่คุณธรรมเกิดขึ้นอย่ามาอยู่ ซื่อๆเปล่าประโยชน์ มีคนบอกคนสอนคนพาเฮ็ดพาทำพาอยู่พากินพาเป็นพาไปอยู่ ขวนขวายเอาตายแล้วสิบ่ได้หยัง เอามื้อนี้เว้าส่ำนี้แหละ